สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมนะครับออก หารับจ้างทั่วทีปนะฮะ วันนี้เรามา เคลียร์ลิงนะครับนำรถขุด 3 ตัน KX91-3 Super Series 2 AC นะฮะ ใส่บุงกีเดิม อันนี้มี item ใหม่ครับ เปลี่ยนแพ็กยางมานะฮะ เพื่อเอามารองรับงาน ทางหลวง งาน แสงสว่างข้างทางหลวงนะฮะ ทางผู้รับเหมาเขาขอมานะครับ ขี้เกียจปูไม้นะฮะ ไปเอา เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนะครับ ย่า พิกัดหน้างานอยู่ที่ บ้านดอนโมงตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นร้านอาหารนะฮะ เคลิงปรับพื้นที่ครับ ใส่ล้อยางเดินวนถนนนี่ ไม่ได้ยินเสียงนะฮะ เสียงเงียบ นิ่มกว่าเดิมครับ ท่านผู้ชมดูกันไปยาวๆนะฮะไม่รู้จะบรรยายยังไง วันนี้ก็มี2หน้างานนะครับ อีกหน้างานหนึ่งอยู่ ตำบลหนองฮีนะฮะอำเภอปะปากจังหวัดนครพนม จะไปขุดตอหม้อ โซลาร์เซลล์นะฮะ ปั๊มน้ำเป็นโครงการของ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเอา5 ตันไปนะครับ เอา U55 ไปเข้างานตัวนั้นแต่ว่าเข้างานสายครับตัวนั้น พอเราเหมา ส่วนตัวนี้จะเป็นงานรายวันครับเราก็เลยเอามาแต่เช้าเลยมาลองเทสดูนะครับว่าการทำงานจะเป็นยังไงเวลาเปลี่ยนรองเท้าแล้ว การทำงานก็ปกตินะฮะแต่ว่า ถ้าเป็น ตอไม้หรือเศษปูนนะฮะไม่แนะนำนะครับกลัวฉีกขาด เสียหายได้นะครับ เหมาะกับพื้นเรียบทางลาดยางทางคอนกรีต เป็นร้านอาหารทรงโบราณนะฮะวินเทจ กำลังก่อสร้างครับ อยู่ใกล้ๆกันกับปาร์ตี้เฮาส์นะฮะ ส่วนแอร์3 ตันก็จบแล้วนะครับ เพิ่มคอยล์ร้อนนะฮะ เพิ่มคอยล์ร้อนมาอีกแผง พัดลมเป็น2ตัวนะครับ ก็เป็น2แผงซ้อนกันแล้วก็ คอมก็เป็นคอมลูกใหญ่กว่าเดิมนะครับได้แปลงฐานใส่ ทำกันอยู่หลายวันครับอ๋อ ก็จบแล้วนะฮะ ยังเหลืออย่างเดียวครับสลักมุงกีนะฮะเดี๋ยวเอาไปอัดใหม่ อ่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานเรานะฮะ ครับโอเคคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ